เปลี่ยนตั๋วได้ฟรีมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็มีข้อมูลบางอย่างที่นำมาบอกเพื่อนๆค่ะสำหรับคนที่แบบว่าเดินทางหรือบินช่วงโควิด หรือถ้าเพื่อนๆอยู่ในอเมริกาอยากกลับไทยแต่ว่าประเทศไทยมีข้อแม้หลายเหลือเกินต้องทำ Test and Go ต้องแบบนู่นนี่นั่นแล้ว book ตั๋วไปแล้วแล้วแบบเฮ้ยมันขอเปลี่ยนตั๋วได้ไหมแล้วมันฟรีไหมค่ะเราก็เคยมีประสบการณ์บินไปเยอรมันเนาะแล้วเขาก็แบบ มันมีมันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะเพื่อนๆแต่ของเรามันจะไม่เหมือนเคส ในวันนี้ค่ะเพื่อนๆของเรามันก็จะแตกต่างกับการที่เราต้องการจะเปลี่ยนตั๋วเราเองและก็ฟรีค่ะแต่ตอนประสบการณ์ที่เราบินไปเยอรมันนะคะเพื่อนๆคือตั๋วเราค่ะเพื่อนๆโดนเลื่อนออกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าสายการบินนะคะเป็นคนเลื่อนให้เราเองแล้วก็ฟรีด้วยค่ะแต่ในกรณีที่เรา book ตั๋วไปแล้วแล้วจ่ายไปแล้วค่ะเพื่อนๆคือสามารถเปลี่ยนตั๋วฟรีได้หรือเปล่าค่ะวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นสิบสายการบินนะคะเพื่อนๆที่ยังอนุญาตให้ ทุกคนที่กำลังจะบินหรือจองไปแล้วค่ะเปลี่ยนตั๋วได้แต่ณที่นี้ก็ขออนุญาตบอกเพื่อนๆว่า มันอาจจะช้าไปนิดนึงค่ะสำหรับการที่เรามาบอกเพื่อนๆค่ะแต่เพื่อนๆสามารถโทรไปถามสายการบินได้ค่ะเพราะว่าสายสิบสายการบินเนี้ยค่ะเขาเคยประกาศไว้ว่าอนุญาตให้เปลี่ยนตั๋วฟรีค่ะแต่มีห้าสายการบินที่ยังอนุญาตอยู่แล้วก็อีกห้าสายการบินคือมันผ่านมาแล้วค่ะเราบอกเพื่อนๆช้าไปวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khongkhwan Scot Cline ค่ะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่อเมริกาถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามา subscribe ใหม่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของขวัญค่ะเราก็อาศัยอยู่ในอเมริกาค่ะเพื่อนๆอยู่รัฐเท็กซัสอยู่เมืองฮิวสตันค่ะคือเอ่อที่เราไม่ได้ลงคลิปที่ผ่านมาเราก็ไปเรียนค่ะเพื่อนๆก็ยุ่งนิดนึงแต่วันนี้วันสุดสัปดาห์แล้วค่ะแต่ก็ไม่ใช่สุดสัปดาห์ weekend นะคะเพราะว่าเรามีเรียนแค่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะเราก็จะยุ่งนิดนึงวันนี้ก็ได้โอกาสว่างแล้วก็มานั่ง คุยให้เพื่อนๆฟังค่ะแล้วก็นำข้อมูลสาระสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะถ้าแบบ ช่องเราเคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าเราก็รับปรึกษาเรื่องวีซ่านะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น เค วัน หรือท่องเที่ยวค่ะเรื่องเอกสารหรือเอ่ออยากให้เราบอกเรื่องแอปหาคู่หรือโปรไฟล์ยังไม่โอเคยังคุยกับฝรั่งไม่ได้สักทีเราก็รับปรึกษานะคะเพื่อนๆเราไม่คิดตังค่ะเพื่อนๆสามารถถามเรื่องเอกสารเราได้สามารถถามเรื่องอื่นๆได้เลยเกี่ยวกับฟอเกี่ยวกับฝรั่งค่ะก็สามารถเอ่อ send message ไปที่เพจ Facebook khongkhwan Scot Cline ค่ะชื่อเดียวกับ ช่อง YouTube ของเราเพื่อนๆสามารถส่งข้อความไปได้เลยค่ะไม่ต้องติดตามเราก็ได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถติดตามแฟนเพจ Facebook ของเราได้ค่ะแล้วก็ถ้าชอบช่องของเราใน YouTube ก็สามารถติดตามได้ค่ะแต่แบบถ้าเพื่อนๆอยากคุยอยากถามจริงๆก็สามารถส่งข้อความในเพจ Facebook ได้เลยค่ะเราไม่ถือค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราเข้าใจค่ะเราเข้าใจเหมือนตอนที่เราทำวีซ่าเราก็ไม่รู้จะถามใครค่ะเพื่อนๆแต่เราก็ไม่ได้ถามใครแต่เพื่อนๆสามารถถามเราได้ค่ะเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตบอกเพื่อนๆก่อนนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะมีแฟนรัฐไหนเพราะว่าอเมริกาเขาจะมีห้าสิบรัฐใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่างรัฐบางคนก็จะมีฝอต่างรัฐค่ะเหมือนเหมือนเพื่อนๆอาจจะเลื่อนผ่านมาถึงมาเห็น channel เราอยู่เท็กซัสใช่ไหมคะแต่เพื่อนๆไม่ได้มีฝออยู่เท็กซัสค่ะบางคนก็อาจจะมีฝออยู่แคลิฟอร์เนียฟลอริดาหรือไม่ก็จะเป็นนิวยอร์กหรือไม่ก็จะเป็นรัฐอื่นๆค่ะชิคาโกอะไรประมาณนี้เพื่อนๆสามารถถามเรื่องวีซ่าเราได้นะคะเพราะว่าเราจะทำวีซ่าเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นวีซ่าแต่งงานหรือวีซ่า เค วัน วีซ่าท่องเที่ยวพวกเราจะทำวีซ่าเอกสารเหมือนกันหมดค่ะแต่พวกเราจะไม่เหมือนกันคือการสัมภาษณ์และก็การเข้าตม.ค่ะเพื่อนๆต้องช่วยเหลือตัวเองค่ะแต่การทำเอกสารวีซ่ามันทำเหมือนกันหมดแน่นอนค่ะเพื่อนๆมันจะไม่เหมือนกันตรงที่เพื่อนๆโดนสัมภาษณ์และก็เข้าตม.อเมริกาค่ะการจัดเตรียมเอกสารหรือทำเอกสารยื่นวีซ่าขั้นตอนการทำและเอกสารเหมือนกันหมด <laughs> คือเพื่อนๆบางคนอาจจะเลื่อนมาเห็นช่องเราแล้วแบบเฮ้ยช่องนี้ทำวีซ่าแต่อยู่คนละรัฐปรึกษาได้ไหมปรึกษาได้ค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำ เค วัน อเมริกามันทำเหมือนกันหมดแน่นอนค่ะเพื่อนๆแต่มันจะแตกต่างเอกสารแค่ว่าเออเออแค่เอกสารความสัมพันธ์ค่ะเพื่อนๆเนาะแค่แบบเออรูปโปรไฟล์รูปคู่กับแฟนของเพื่อนๆก็จะไม่เหมือนกันกับรูปโปรไฟล์รูปคู่แฟนของเราค่ะแต่เอกสารทำเหมือนกันหมดก็เพื่อนๆอยู่ต่างรัฐก็สามารถถามข้อมูลเราได้จ้า มาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆก็มีสิบสายการบินนะคะที่สามารถแบบขออนุญาตเลื่อนตั๋วได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าโควิดก็กำลังจะจางไปเนาะแต่ก็จะมีบางบางเดือนที่แบบที่ไทยก็จะแบบเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะแต่เราก็ขออนุญาตเป็นสิบสายการบินเนาะแต่บางสายการบินมันเลยมาแล้วค่ะเพื่อนๆบางสายการบินค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมีเงื่อนไขว่าเออถ้ายูอยากเปลี่ยนตั๋วฟรียูจะต้องซื้อก่อนเดือนอะไรพศอะไรค่ะแต่เรามาช้าเกินไปค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็ไม่ได้มีเวลามาลงแบบหลายคอนเทนต์เยอะๆค่ะเพื่อนๆเราก็จะเลือกคอนเทนต์ที่มันอัปเดตกว่าค่ะแต่วันไหนที่เราไม่มีคอนเทนต์ที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเราก็จะพยายามหามาค่ะแต่ขออนุญาตเป็นห้า airline แรกก่อนนะคะที่เพื่อนๆยังสามารถเอ่อเปลี่ยนตั๋วฟรีได้ค่ะแล้วหลังจากห้า ห้าสายการบินเขาเคยมีประกาศว่ายังอนุญาตให้เปลี่ยนตั๋วฟรีแต่เพื่อนๆต้องโทรไปถามสายการบินนั้นก่อนนะคะว่าเออเงื่อนไขนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าค่ะขออนุญาตเป็นห้าสายการบินแรกก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าด่าเรานะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆสายการบินแรกนะคะก็จะเป็น Etihad ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเบอร์เอาเป็นเบอร์ก่อนนะคะเบอร์โทรที่ติดต่อสายการบิน Etihad นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแปดห้าห้าค่ะห้าสี่สอง สองสองห้าค่ะถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากจองสายการบินนี้ก็รบกวนโทรไปถามก่อนค่ะเพราะว่าเขาเคยมีเงื่อนไขค่ะเพื่อนๆประกาศไว้ว่าเราต้องซื้อตั๋วก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์และเบอร์โทรไว้ให้นะคะถ้าเพื่อนๆแบบจองสายการบินนี้อยู่ก็สามารถยังเลื่อนตั๋วฟรีได้ค่ะก็ให้เพื่อนๆโทรไปถามสายการบินนี้ก่อนค่ะมาดูอันดับที่สองค่ะอันดับที่สองก็จะเป็น Emirates ค่ะเพื่อนๆก็จะทราบกันดีเนาะเพราะว่าเป็นสายการบินดูไบใช่ไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสายการบิน Emirates ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ มาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าเงื่อนไขของเขามีอะไรสายการบิน Emirates นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าอยากเอ่อเปลี่ยนตั๋วฟรีค่ะเพื่อนๆต้องซื้อตั๋วก่อนสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันยี่สิบสองจ้า ถ้าเพื่อนๆอยากโทรไปสอบถามหรือแบบไม่มั่นใจก็โทรไปถามก่อนค่ะเบอร์โทรนะคะเพื่อนๆหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ด สามเก้าเก้าหนึ่งค่ะมาดูสายการบินที่สามกันค่ะ สายการบินที่สามนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น Oman Air ค่ะ Oman Air นะคะเพื่อนๆเงื่อนไขของเขานะคะก็จะเป็น January May January February March April May โอเคค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นสามสิบเอ็ดเพื่อนๆต้องซื้อตั๋วก่อนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะถ้าไม่มั่นใจว่าเลื่อนตั๋วฟรีได้หรือเปล่าก็สามารถโทรไปที่แปดเจ็ดเจ็ดค่ะสามเจ็ดสี่ สามห้าห้าหนึ่งค่ะต่อมาค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นสายการบินที่สี่เนาะ กาตาร์ค่ะ กาตาร์นะคะเพื่อนๆอนุญาตให้เปลี่ยนตั๋วฟรีได้ เพื่อนๆต้องซื้อตั๋วก่อนสามสิบกันยายนสองพันยี่สิบสองค่ะถ้าไม่มั่นใจก็สามารถโทรไปถามได้ที่แปดเจ็ดเจ็ด ห้าเก้าแปด แปดเก้าศูนย์สี่ค่ะ ต่อไปค่ะเพื่อนๆสายการบินที่ห้าค่ะ ก็จะเป็นสายการบิน Virgin Australia ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สายการบิน Virgin Australia นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขให้เพื่อนๆซื้อตั๋วก่อนสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันยี่สิบสองค่ะถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็สามารถโทรไปถามแปดห้าห้า สองห้าสามค่ะ แป ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ เพื่อนๆก็ได้ทราบ ห้า สายการบินณปัจจุบันที่เขายังอนุญาตให้เพื่อนๆเปลี่ยนตั๋วฟรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก ห้า สายการบินค่ะ ที่เขาอนุญาตให้เพื่อนๆเปลี่ยนตั๋วฟรีก็จริงแต่มันผ่านมาแล้วค่ะเพื่อนๆมันคือมันผ่านเงื่อนไขมาแล้วค่ะ แต่เราสามารถโทรไปปรึกษาหรือโทรไปถามเขาได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาบอกเพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ย สายการบินเนี้ยเขายังอนุญาตให้เลื่อนตั๋วฟรีนะเผื่อค่ะเพื่อนๆแบบเผื่อเพื่อนๆยังมีหวังค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆสายการบินที่หกนะคะก็คือ เค แอล เอ็ม ค่ะเพื่อนๆซื้อตั๋วก่อน หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งมันผ่านมาแล้วก็จริงแต่เราสามารถถามได้ค่ะเพื่อนๆเผื่อเขายังมีประกาศนั้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเข้าไปเช็คแล้วเราไม่เห็นอะไร โอเคค่ะ เราก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่าเออสายการบินนี้เขาเคยมีเงื่อนไขให้เราเลื่อนตั๋วฟรีค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถโทรไปถามได้เนาะ ยังไงก็โทรไปถามก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆเผื่อเขายังมีเงื่อนไขนี้อยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากโทรไปถามนะคะ ก็โทรไปที่ แปดแปดแปด ค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สองหกหนึ่งหก จ้า เราก็มาดูสายการบินที่ เจ็ด ค่ะเพื่อนๆก็จะเป็น เอ แอนด์ เอ ค่ะ เราก็มีประสบการณ์การบิน เอ แอนด์ เอ ค่ะเพื่อนๆ เอ แอนด์ เอ ก็จะเป็นสายการบินญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆบิน เอ แอนด์ เอ ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องไปทรานสิตที่นาริตะญี่ปุ่นค่ะ เราเคยมีประสบการณ์บินสายการบินนี้แต่เราไม่ได้เลื่อนตั๋วเลื่อนอะไรแต่แต่เราแค่จะบอกเพื่อนๆว่าสายการบินนี้เป็นสายการบินญี่ปุ่น และอีกอย่างสายการบินนี้ดีมาก ดีมาก ดีมาก รับโหลดน้องแมวด้วย เราก็โหลดน้องแมวกับสายการบิน เอ แอนด์ เอ จ้ะ สายการบิน เอ แอนด์ เอ นะคะ เขาอนุญาตให้เราเลื่อนตั๋ว แต่ต้องซื้อตั๋วก่อน สามสิบเอ็ด มีนาซึ่งซึ่งมันผ่านมาแล้วค่ะ แต่แบบเราเอามาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆชมค่ะว่าเออสายการบินนี้เขาก็อนุญาตให้เปลี่ยนตั๋ว แต่มันเลย สามสิบเอ็ด มีนาคมมาแล้วค่ะ เพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถโทรไปถามได้ค่ะ เพื่อนๆที่เบอร์ แปดเจ็ดเจ็ด แปดศูนย์สี่ ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ค่ะเพื่อนๆเนาะเป็นสายการบินญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นสายการบินที่ แปด ค่ะ ที่เคยประกาศไว้ว่าเออยูยังสามารถเลื่อนตั๋วฟรีได้นะ แต่ ขออภัยเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่า Finnair เหมือนเราจะอ่านว่าฟินนาเนาะ ถ้าแบบอ่านผิดก็ขออภัยให้เพื่อนๆด้วยนะคะ สายการบินนี้ค่ะก็ยังเคยประกาศไว้ว่ายูสามารถเลื่อนตั๋วฟรีได้นะ แต่ยูต้องซื้อ ตั๋วก่อน ยี่สิบแปด เอ่อ กุมภาพันธ์ค่ะ เราก็ขออภัยด้วยค่ะที่มาแจ้งข้อมูลให้เพื่อนๆช้า ยังไงก็ให้เพื่อนๆโทรไปสอบถามก่อนค่ะ เผื่อเขามีข้อมูลการเปลี่ยนแปลง หรือยังเลื่อนตั๋วเพื่อนๆได้หรือยังเปลี่ยนได้เพื่อนๆก็จะโชคดีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆสามารถโทรไปสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ แปดเจ็ดเจ็ด แปดหกสี่ ค่ะ ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์เก้า ค่ะ มาดูสายการบินที่ เก้า ค่ะเพื่อนๆ ที่เราสามารถเปลี่ยนตั๋วได้ค่ะ แต่ก็ผ่านมาแล้วเนาะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนจะไปถาม <laughs> ขออภัยเด้อที่มาช้า เออ น่าจะมาบอกเพื่อนๆเร็วกว่านี้เนาะ เผื่อเพื่อนๆบางคนที่แบบ เฮ้ย บุ๊กไปแล้ว แต่มีแบบเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เหมือนแบบจะกลับไทยแล้วแบบที่ประเทศไทยเปลี่ยนเงื่อนไขการเข้าประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ ก็เห็นใจค่ะเพื่อนๆ เก้า ค่ะเพื่อนๆก็คือสายการบินตุรกีแอร์ไลน์ค่ะ ซึ่งสายการบินนี้เราเคยใช้บริการค่ะเพื่อนๆ เราเคยใช้บริการจากอิสตันบูลไปเมืองที่มีบอลลูนเยอะๆค่ะเพื่อนๆ มันต้องบินไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ บินไปประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ บินจากอิสตันบูลไปอีกอีกเมืองหนึ่งค่ะ ใช้ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเนาะ เราเคยมีประสบการณ์ไปเที่ยวตุรกี สายการบินนี้ดีค่ะเพื่อนๆ มีน้ำ มีผ้าปิดจมูก แล้วก็มีถุงมือให้เราค่ะ อันนี้ประสบการณ์จริงนะคะ เราบินไปเที่ยวปีที่แล้วค่ะ สายการบินนะคะเพื่อนๆ เอ่อ เคยประกาศไว้ว่าเออเราสามารถเปลี่ยนตั๋วได้ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ก็สามารถโทรไปถามก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ เผื่อยังเปลี่ยนได้ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่เรามาบอกเพื่อนๆช้าจ้า ถ้าเพื่อนๆอยากเออเขาอาจจะมีเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เพื่อนๆก็สามารถโทรไปที่ หกหก จ้า แปดสี่หก แล้วก็ สามแปดแปดห้า ค่ะ เพื่อนๆลองโทรไปถามดูเผื่อมีหวัง สายการบินสุดท้ายค่ะ ที่เคยประกาศไว้ว่าเออเรายังสามารถเปลี่ยนตั๋วได้นะ อะไรประมาณนี้ แต่ก็เลยกำหนดมาแล้ว ขออภัย ขออภัยจริงๆค่ะเพื่อนๆที่เรามาช้า <laughs> โอเคค่ะ สายการบินนี้ก็ไม่ไม่พลาดค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยู่ในอเมริกาวันดีคืนดีเพื่อนๆต้องนั่งสายการบินนี้แน่นอนค่ะ ก็คือ United นั่นเองค่ะเพื่อนๆ United Airlines ก็จะเป็นสายการบินของอเมริกาค่ะ สายการบินนี้มี option เยอะนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถผ่อนตั๋วได้ แล้วก็สามารถแบบสมัครเป็น member เพื่อนๆสามารถกินข้าวบนเครื่องเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารอะไรแบบนี้มีบริการฟรีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสมัครเป็น member ของ United Airlines ค่ะ ส่วนมาก option ก็จะแบบแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ที่เรารู้มาก็จะเป็น United Airlines ค่ะเพื่อนๆ ที่มีหลาย option มากค่ะ เพื่อนๆ สามารถแบบเลือกที่นั่งได้ก่อนคนอื่น แล้วก็ถ้าสมัครเป็น member ก็จะได้อาหารดีๆค่ะ แต่แพงนะคะ แต่ดี United Airlines นะคะ ก็เคยประกาศไว้ว่า เออ ถ้า you จะเลื่อนตั๋วฟรีนะคะ ก็สามารถเลื่อนได้ก่อน สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่มาแจ้งข้อมูลข่าวสารช้าไปค่ะ ถ้าไม่แน่ใจอยากโทรไปถามก็โทรไปได้ค่ะเพื่อนๆที่เบอร์เอ่อหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่อเมริกาก็จะขึ้นด้วยหนึ่งค่ะ แต่แต่บางทีเพื่อนๆไม่ต้องกดเลขหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่อเมริกาเราจะขึ้นว่าหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ที่ United States นะคะ เพื่อนๆก็สามารถกด แปดศูนย์ศูนย์ แปดหกสี่ ค่ะ แปด สาม สาม หนึ่ง นะคะ ลองโทรไปถามดูค่ะ เผื่อ ห้า สายการบินหลังที่ผ่านมาเรามาแจ้งเพื่อนๆช้าไปก็ so sorry นะ ยังไงก็เน้นย้ำเลยนะคะ เพื่อนๆให้โทรไปถามก่อน เผื่อแบบมันมีข้อมูลผิดพลาด เราก็จะได้รู้ค่ะว่าเออมันเปลี่ยนไม่ได้นะอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้ายังเปลี่ยนได้เพื่อนๆก็โชคดีค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดที่เราพูดมาแล้วมันไม่อัปเดตปัจจุบันเราก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆอีกอีกเยอะๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดชีวิตในอเมริกา การเดินทางเข้าอเมริกาของน้องแมว เราก็นำน้องแมวเข้ามาค่ะเพื่อนๆ เราบินสายการบิน เอ เอ็น เอ ค่ะ เรานำน้องแมวมาด้วยเราก็ มีคำถามค่ะเพื่อนๆเนาะว่าแบบเคยมีคำถามว่าในเพื่อนๆไปเลื่อนดูค่ะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามว่าบินมาอเมริกาค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ เราจะบอกเพื่อนๆไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราบินแพงกว่าคนอื่นค่ะ เกือบบินราคาที่เราบินปกติเกือบบิน First Class เลยค่ะ ปกติค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจองจองสายการบินไว้ล่วงหน้า ราคามันก็จะอยู่ที่ สองหมื่น up อยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะบินไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ปกติเพื่อนๆบินเข้าอเมริกาหรือไปยุโรปเราก็จะได้น้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบสาม กิโลกรัมฟรีค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆบิน First Class ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะได้น้ำหนักกระเป๋าฟรี สามสิบสอง กิโลกรัมค่ะ แต่เราบินธรรมดาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราย้ายประเทศนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ได้มาเที่ยวอเมริกาค่ะ เพราะฉะนั้นของทุกอย่างที่มันจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่มันถูกค่ะเพื่อนๆเนาะ เราเป็นคนแบบถ้าเราชอบอะไรเราก็จะซื้ออันนั้นค่ะเพื่อนๆ เราไม่สนใจว่ามันจะแพงหรือถูกหรือไปซื้อที่อเมริกาก็ได้ไปซื้อแบรนด์เนม เราไม่ใช่คนแบบนั้นค่ะเพื่อนๆ เราก็จะแบบเราขนทั้งกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ กระเป๋าสะพายปกติค่ะของยี่ห้อลีนเนาะเราก็จะหอบมาประมาณ สามสี่ ใบค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราชอบมันเหมาะกับเราราคาไม่แพงแล้วก็มันไม่ใช่ของแบบก๊อบแก๊บตลาดนัดค่ะ เราก็เลยหอบมาไม่ว่าจะเป็นรองเท้าบูทรองเท้าเอ่อรองเท้าแตะแล้วก็รองเท้าส้นสูงค่ะเพื่อนๆเราก็เอามาหมดรองเท้าผ้าใบรองเท้าลำลองเราเอามาหมดค่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าที่อเมริกามันแพงค่ะ แล้วอีกอย่างเราเป็นคนตัวเล็กค่ะเพื่อนๆเอวเรา ยี่สิบสี่ แล้วเราเป็นคนสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คือจะหาเสื้อผ้า ใส่ยากมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนตัวเล็ก เอวเล็ก แล้วก็มีสะโพกที่ใหญ่กว่าคนอื่น แล้วก็ขาใหญ่ ก็จะหาเสื้อผ้าที่ใส่เหมือนคนอื่นยากมากค่ะ อย่างเช่นเราเป็นคนตัวเล็กแต่มีสะโพก หากางเกงยีนใส่ยากมาก จะใส่ไซส์ M ก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆต้องใส่ S เพราะว่าใส่ไซส์ M พอดีพอดีสะโพกแต่ไม่พอดีเอว ก็รู้ค่ะเพื่อนๆก็ถามแฟนด้วย พอมาก็เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆแบบอะไรที่เราคิดไว้มันไม่ใช่ค่ะ เสื้อผ้ายิ่งเป็นเสื้อยืดยิ่งหอบต้องหอบมาเยอะๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าที่อเมริกาเสื้อผ้าก็จะแพงหน่อยค่ะเพื่อนๆและเพื่อนๆไซส์เล็กเหมือนเรา เวลาไปร้านไปร้านเสื้อผ้าไปห้างนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขาย มันแพงอะ ตัวหนึ่งสิบห้าเหรียญอย่างนี้แบบ มันใช่เหรอบางตัวก็ยี่สิบเหรียญมันใช่เหรอซื้อบ้านเราแบบตัวละห้าสิบบาทตัวละร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะก็ถ้าเพื่อนๆกำลังจะย้ายเข้าอเมริกาก็เผื่อไว้ค่ะเพื่อนๆเอาเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วใส่แล้วแบบ เอ่อให้มันใช้ได้ชีวิตประจำวันค่ะเพราะว่าที่อเมริกาเวลาเราไปเรียนหรือไปทำงานเราไม่ได้ใส่ชุดนั้นอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเราจะใส่ชุดธรรมดาของเราปกติเหมือนเรานะคะเพื่อนๆไปเรียนคอร์สภาษาเราจะแต่งตัวไปเรียนยังไงก็ได้ค่ะพอเราไปร้านอาหารค่ะเพื่อนๆเราเห็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมคะเขาก็แต่งตัวธรรมดาค่ะเพื่อนๆไม่มียุดชุดยูนิฟอร์มเหมือนบ้านเราค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเปลืองเสื้อผ้ามาก อย่างเช่นเราเราจะเปลืองเสื้อผ้ามากค่ะเพื่อนๆเนาะบินแพงกว่าเพื่อนๆหน่อยค่ะแต่เราก็ไม่ได้บิน first class แต่ราคาก็เท่าเกือบเท่า first class เลยค่ะเราโหลดกระเป๋าเองนะคะเพื่อนๆกระเป๋ายี่สิบสามกิโลไม่พอสำหรับเราค่ะเราโหลดเพิ่มอีกประมาณ สี่พัน ค่ะเพื่อนๆเนาะน้องแมวของเราค่าโหลดน้องก็เกือบ สองหมื่น เหยียบ สองหมื่น เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้โหลดน้องอย่างเดียวไงเราต้องทำเอกสารน้องอีกค่ะเพื่อนๆเอกสารน้องก็ปาไปแล้วค่ะเพื่อนๆเกือบ สี่ห้าพัน ค่ะของน้องแมวเนาะไหนจะฝังไมโครชิปนางไหนจะวัคซีนไหนจะค่าเดินทางเยอะค่ะเพื่อนๆเนาะเราก็ไม่ได้เหมือนเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆอาจจะบินแค่แบบเออยี่สิบสามกิโลไอก็โอเคแล้วแต่เราไม่โอเค เราไม่โอเคค่ะเพื่อนๆมันใส่ของฉันไม่ได้หมด เราก็แบบโอ๊ยมีทั้ง backpack มีทั้งกระเป๋ากล้องกล้องก็หลายเลนค่ะเพื่อนๆเราก็จะไม่เหมือนเพื่อนๆเนาะก็จะเยอะกว่าคนอื่นค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆก็คือประสบการณ์ที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนโหลดน้องแมวก็แนะนำสายการบิน เอ แอนด์ เอ เลยนะคะดีมากดีจริงๆค่ะเพื่อนๆตั้งแต่เช็คอินแล้วค่ะเพื่อนๆเช็คอินก็ดูแลเอกสารให้เราดีจนไปถึงต่อเครื่องก็มายืนรับเราแล้วก็มาบอกสุขภาพของน้องแมวเราค่ะเนาะ <laughs> เราก็จะบินไม่เหมือนเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะยังไงก็ตามนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆโทรเช็คกับสายการบินก่อนเผื่อมีเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงหรือว่าเงื่อนไขที่มันบอกว่าเฮ้ยยูต้องจองก่อนมกรามีนากุมภาอะไรอย่างเงี้ยเผื่อวันนึงมันเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆก็จะได้โชคดีค่ะว่าเฮ้ยกลับไทยมีข้อแม้เยอะจังเลยทำไมต้องมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วไอจะเลื่อนตั๋วฟรีได้ไหมเพื่อนๆสามารถโทรไปถามก่อนค่ะเผื่อจะโชคดี วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ episode หน้าจะนำสาระน่ารู้และสิ่งดีๆ พาไปกินอาหารในอเมริกาอีกจ้า วันนี้ขอลาไปก่อน